เออแต่ที่ไปตลาดมาเมื่อวาน
อืม
เออ
อ้าวอาม
อ้าวสวัสดีครับป้า
ได้ยินข่าวว่าไปอยู่กรุงเทพสบายดีไหมจ๊ะ
อ๋อสบายดีครับผม
ตอนนี้ทำอะไรอยู่จ๊ะ
อ๋อทำธุรกิจเล็กๆที่กรุงเทพครับป้า
ธุรกิจเล็กๆนะเนาะ อามคงจะเหนื่อยคงจะไม่มีเงินเท่าลูกชายป้าหรอก ดูตัวอย่างลูกชายป้าเงินเดือนก็มีสวัสดิการก็มีสบาย
คุณป้าคะ
ไม่เป็นไร
ได้ตังค์แล้ว
อ้าวป้ามาทำอะไรที่นี่เนี่ย
เปล่าเปล่าเปล่าไม่มีอะไร
ไม่ไม่ไม่แม่
สวัสดีจ้าคุณชี้
เอ้า ว่าไงป้าชื่นมีอะไรถึงมาหาผมถึงที่นี่ล่ะ
วันนี้ว่าจะมาขอกู้เงินสักห้าหมื่นจ้า
ฮะห้าหมื่นป้าจะเอาไปทำอะไรตั้งเยอะตั้งแยะ
พอดีทางบ้านมีปัญหานะจ้าก็เลยอยากจะมา ขอกู้เงินนะจ๊ะ
ลูกชายเนี่ยน่ะเหรอ
จ้าพอดีลูกชายรับราชการทหารแต่ว่าเงินไม่พอใช้จ้ะพอดีก็มีปัญหา
ใช่ครับเงินเดือนหักแล้วก็เหลือนิดเดียวครับแล้วก็สวัสดิการอะไรก็ได้น้อยลงพี่เลี้ยงอะไรเงี้ยครับแล้วขอกู้ไปก็อีกหลายเดือนครับกว่าจะได้ แล้วลูกเมียก็ ตกงานครับช่วงสถานการณ์โควิด
เอางี้แล้วกัน ห้าหมื่นผมคงให้ป้ากับลูกกู้ไม่ได้หรอกเพราะว่า พูดกันตรงๆเครดิตป้ากับลูกก็ ดูไม่ค่อยน่าเชื่อถือเท่าไหร่นะเครดิตเก่าป้าก็ไม่ค่อยดี ผมให้ป้าได้เต็มที่สองหมื่นแล้วกัน ก็ อันนี้สองหมื่นที่ผมให้ป้าได้ อย่าลืมนะ ส่งได้ใช่ไหมป้า
ได้จ้า
เอ้ยไปชื่นเมื่อกี้ผมลืมบอกไปค่างวดป้าต้องจ่ายวันที่ยี่สิบห้าเดือนหน้านะแล้วก็จ่ายทุกเดือนถ้าเดือนไหนลืมมีค่าปรับห้าร้อยบาทด้วย เอ้าท่านประธานสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับคุณชิ คุณชี้ครับ เออผมมีเรื่องจะคุยส่วนตัวนิดนึง รบกวนมาหาผมหน่อยครับ
ครับครับสวัสดีครับท่านประธาน
ครับ
วันนี้มีธุระอะไรท่านถึงแวะมาถึงที่สาขาครับ
ผมเข้ามาดูเอกสารนิดหน่อยครับ
อ๋อครับ
ว่าแต่ป้าเขามาทำอะไรอะครับ
อ๋อป้าชื่อเนี่ยเหรอครับเอ่อเขามาขอกู้เงินเป็นลูกค้าของเรานะครับ
ครับ ครับเขากู้ไปเท่าไหร่ครับ
เอ่อป้าเขามาขอกู้ห้าหมื่นครับแต่ว่าทางเราปล่อยไปแค่สองหมื่นครับ
คุณชี้ป้าคนเนี้ยเขาเป็นป้าข้างบ้านผมเอง
อ๋อเหรอครับ
เดี๋ยวเรื่องเงินนะเดี๋ยวผมจัดการให้ครับ
จะจะดีเหรอครับท่านประธานเพราะว่าป้าแกกับลูกชายก็เป็นคนที่เครดิตไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับ
ไม่เป็นไรครับ เดี๋ยวเคสนี้เดี๋ยวผมรับไว้เอง
อ๋อก็แล้วแต่ท่านประธานเห็นสมควรเลยครับ
โอเคครับ ผมไม่รบกวนแล้ว
ได้ครับท่านประธานสวัสดีครับ
เป็นประธานเลยเนาะ
ก็ตอนเด็กๆก็ไม่คิดว่าจะโตได้ขนาดนี้นะ ไม่คิดว่ามันจะเก่ง อืม
ไม่น่าเชื่อแต่แม่ดูถูกเขาไว้เยอะเลย
จริง เอ้า แม่ไปดูถูกเขาทำไมเรา
ป้าครับ ผมได้คุยกับคุณเชียร์นะครับ ว่าป้ากู้เงินมาห้าหมื่นโอเคครับ เดี๋ยวผมให้กู้ห้าหมื่นอันนี้เป็นบริษัทของผมเอง เดี๋ยวผมจัดการให้ครับ แต่ผมมีอะไรจะบอกป้าหน่อยนึงนะครับ ป้าครับ ป้าไม่ควรมาดูถูกคนอื่นอย่างนี้เลย ต่อให้ผมไม่ได้เป็นข้าราชการนะแต่ผมก็สามารถหาเงินจากอาชีพอื่นเลี้ยงครอบครัวได้ ป้าไม่ควรมาว่าคนอื่นอย่างนี้ ที่หลังป้าอย่าทำแบบนี้อีกนะครับ
อามป้าขอโทษจริงๆนะป้าไม่ได้ตั้งใจ ครั้งต่อไปป้าจะไม่ทำแบบนี้กับใครอีก ขอโทษจริงๆป้าขอโทษจริงๆธุรกิจเล็กๆนะเนาะ อามคงจะเหนื่อยคงจะไม่มีเงินเท่าลูกชายป้าหรอก ดูตัวอย่างลูกชายป้าเงินเดือนก็มีสวัสดิการก็มีสบาย